สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมทวินพึ่งสุขนะครับนะครับ วันนี้เราได้ล่องเรือกันมาแล้วนะครับ เราก็มายังร้านค้าในชุมชนนะครับ น่าจะเป็นร้านค้าที่ ขายเกี่ยวกับปลาย่างนะปลาย่างมีหลากหลายนะปลาสวายปลาเทโพปลาช่อนนะครับ อันนี้ปลาสวาย
นี่เป็นป่น
นี่ครับปลาสวาย
ปลาป่น
นะครับย่างอย่างสวยงามเลยนะครับ
ปลาแปบ
นะครับนี่ฮะ
ปลาเรียกว่าปลาอะไรนะคะ
นี่ปลาสวายครับปลาสวายปลาสวายครับ อันนี้จะเป็นปลาช่อน
เอาไปทำอะไรได้บ้าง
นี่ครับปลาช่อนนี่ฮะนี่ปลาช่อน นี่ปลาช่อนครับปลาช่อน
ไม่รู้ค่ะ
นะครับ แล้วก็ต่อไปอีกตัวนึงก็คือเป็นปลากดคังครับ
แล้วมี
นะฮะปลากดคังนี่ครับปลากดคังแล้วก็ปลาแดงนู่นท้ายสุดนะครับปลาแดงปลาแดงก็จะเป็นปลาที่แพง อันนี้ตระกูลปลาเกล็ด นะครับปลาเกล็ด ปลาเกล็ดครับปลาเกล็ด
ปลาเกล็ด
ครับครับปลาเกล็ดปลาตะเพียนปลากระแหแดงปลาสร้อยปลาซ่าเนี่ยครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ ครับแล้วเราก็เอาไปป่นนะครับเป็นปลาป่น หรือเอาไปแกงเลียงได้นะแกงเลียงก็ใส่กรอบๆหอมๆอันนี้พวกนี้ไปต้มโครงอร่อยมาก นะครับต้มโครง นะครับนี่ปลากระจก
คือมาที่นี่ต้องซื้อใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็น น่าจะบ้านป้าแต๋วแหล่งสุดท้ายของลำน้ำสะแกกรังที่มีการค้าขายอย่างนี้ ครับเป็นร้านค้าชุมชนแหล่งสุดท้ายนะครับแหล่งสุดท้าย เดี๋ยวถ้าจะไปดูแหล่งผลิตก็ได้นะครับเนี่ยย่างปลาเนี่ยครับก็ยังมี
อันนี้มีขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันครับขายทุกวันขายทุกวันถ้านักท่องเที่ยวมาก็จะจะขายทุกวัน ครับผม อ๋อ ได้ครับ <laughs> นี่แหละ ครับผม
อ่าลืมความหล่อไปเลย
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ได้ไม่เป็นไร
ครับผมครับ ก็จะเป็นร้านค้านอกจากมีปลาป่นนะครับ มีปลาป่นครับส้มแผ่นนะส้มแผ่นก็อร่อยนะส้มแผ่น
บ้างคะพี่ซื้ออะไรบ้างคะ
ปลาปลาป่นแล้วก็
ปลากระจก
พี่ซื้อทุกอย่าง
ปลากระจกปลากระจก
ทุกอย่างที่มีหมาหมด
<laughs> มีข้าวเกรียบนะครับข้าวเกรียบก็มีนะครับข้าวเกรียบก็มี
เนี่ยเหรอ
อ่าใช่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 ครับผม ครับ
ปลาอย่างนี้ร้อยเดียว
นี่ปลาช่อนอย่างเงี้ย ลักษณะของปลาที่แตกต่างกันออกไป นะครับนี่ปลาช่อน อันนี้ปลาสวาย แต่อ่าจะคล้ายๆกันก็คือนี่ปลากดนะ ปลากดคังนี่ปลากดคังกับปลาสวายใกล้เคียงกัน เนี่ยฮะเนี่ยปลากดคังกับปลาสวาย อันนี้ปลากดคัง เนื้อจะนุ่มกว่า เนื้ออร่อยกว่า อันนี้อันนี้ปลาสวายปลาสวายก็ทั่วไปนะครับ นี่ก็จะเป็นปลาเนื้ออ่อนที่บอกกันแล้วครับปลาเนื้ออ่อนนี่ปลาเนื้ออ่อน นะครับ แล้วก็จะมีหลากหลายคือปลาส้มนะปลาส้ม
ร้านนี้ค่ะ
อันนั้นปลาน้ำเชื่อมปลาเนื้ออ่อนเหมือนกันนะฮะแต่บางทีเรียกว่าปลาน้ำเชื่อม ใช่ครับปลาช่อนนี่ปลาช่อน นะครับ เอ่อปลากดเนื้อเยอะกว่า เนื้อฟูกว่า ใช่ครับ ไม่ครับ วิธีการต้มเนี่ยต้มให้อร่อยทำยังไงก็คือว่าต้มน้ำแล้วก็เอาเนี่ยไปลวกน้ำไว้ก่อน ให้ให้อะไรอ่ะ อ่าไม่ใช่หรอกให้ให้ให้มันออกก่อน ให้ควันมันออกบ้าง แล้วก็พอน้ำที่สองก็คือทีนี้ตั้งเครื่องปรุงเลย เครื่องปรุงหอมตะไคร้อะไรนะใส่ให้ครบเลยแล้วก็อันเนี้ยใส่ลงไป แล้วก็ต้มทิ้งไว้สักประมาณสักสิบนาทีก็ก็เปื่อยแล้วครับ
อันนี้ปลาอะไรนะปลาซิว
เอ๊ะถ้าเราซื้อที่อื่นกับที่นี่มันแตกต่างกันยังไงคะ
ปลากระจก เอ่อที่นี่ จะเป็นปลาที่ที่เขาที่เราเห็นแหล่งผลิตทีนี้ถ้าไปซื้อที่อื่นเขาไม่การันตีเพราะว่าบางทีเขาไม่เอามันออกหมด มันก็จะ ภาษาเขาเรียกเหม็นหืน นะครับอันนี้มันเป็นการถนอมอาหารเก็บได้นาน นะครับกระบวนการทำเยอะนะ เวลาได้ปลามาแล่แผ่ล้างไปผึ่งแดดแล้วถึงจะถึงจะ ย่างย่างเอาออกมาผึ่งแดดแล้วก็ไปสามครั้งนะครับถึงจะเป็นแบบเป็นแบบนี้